นะขอนะไก่
ชื่อดองแดง
เป็นยังไงตำดอง
เส้นดองแดงคือเส้นใหญ่ๆ
ไอ้เส้นที่ทำเมื่อวัน
เส้นขนมจีนเส้นใหญ่ๆอ๋อ
แต่พอมันใหญ่
ก็คือขนมจีนเส้นสดแต่ทำเป็นเส้นใหญ่
ใช่ จะตำเหมือนตำปู
คล้ายๆเกี๊ยมอี
แต่ถ้าเป็นที่เชียงคานมันจะเป็นเหมือนตำปูใส่ถั่ว
อืม
เคยได้ยินเลยดองแดง เนี่ยผมเรียกวันแรกเลย
ตำดองแดง
วันนั้น ผมโพสต์ไปน้องเขาก็มาโพสต์น้องที่เคยอยู่เลย เรียกดองแดง
ตักมา
เออ ได้เขาเรียกดองแดงครับ
จังหวัดอื่นมีแบบนี้ จังหวัดอื่นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีทำไม่เป็น
นี่มีเฉพาะเลยป่ะครับตำดองแดง
เฉพาะเลยเลยครับอาหารพื้นบ้าน
พี่จิมไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่เคย
แต่เส้นดองแดงนี่มันใหญ่
แต่พี่จิมไม่เคยได้ยินเลยว่าผมไม่แปลก
ตักมันไม่ขึ้นเหรอพี่จิ๊บ
อันนี้เขาทำกินกันมาแต่เดิมหรือว่าเพิ่งมาคิดกัน
โบราณเลยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่โบราณเลยครับ
แต่ก็คือมันต้อง มีตำเส้นสดเอ้ยจะมีขนมจีนทำขนมจีนเส้นสดถึงจะ
ลักษณะของมันก็แบบเดียวกับขนมจีนนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าไอ้รูมันจะรูใหญ่
อ๋อ
เวลาเรากดนี่นับ1 2 3กด1 2 3กด
อ๋อ
เขามีจังหวะแต่ถ้าเป็นเส้นอย่างนี้ที่นับหนึ่งอย่างเดียวเรากดจนกระทั่งหมดเลย
ที่ที่ร้านป้าแดงอ่ะ
อ๋อนี่มีจังหวะ
ครับก็มีจังหวะ
แต่ว่าใช้แป้งแบบเดียวกัน
แป้งแบบเดียวกันครับ
หม้อน้ำร้อนก็หม้อเดียวกัน
ครับตำดองแดง
ร้อนเดียวกัน
แล้วหม้อ
ที่ตักไม่เหมือนกัน
แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ตำดองแดงนะครับ
ครับดองแดงครับอย่างนี้
นี้ที่ บ้าน
นาอ้อ
นั่นนาออนะครับ
ครับนาอ้อกับเชียงคาน
ครับ
ครับ
นาอ้อเชียงคานด่านซ้ายครับที่ทาน ตำดองแดงนะครับ
เป็น
ถ้าใครไม่เคยทาน
บ้าน
ส่วนนี้จะเป็นตำปลาร้าทั่วไป
จะอร่อยอีกแบบนึง
ครับตำดองแดงคล้ายๆออกยำ
เยอะๆใส่ใช่เส้น
ใช้ยำ
ครับฟังเรื่องราวไปแล้วคราวนี้มาดูวิธีการทำนะครับตำดองแดงนะครับ อย่างแรกต้องบีบเส้นนะครับ เส้นดองแดงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าเขาเอาไปลวกแล้วไปตำยังไงครับผม ครับ นี่เส้นดองแดงเนี่ย นี่ครับลวกเส้นดองแดงนะครับ จะเป็นเส้น เหมือนเกี๊ยมอีขนาดใหญ่นะฮะ เกี๊ยมอีขนาดใหญ่ เรียกเส้นดองแดงนะครับ เป็นอาหารทางเลย นะฮะ ลวกกับเตาสดๆอย่างนี้ฮะ นี่อยู่ที่ร้านเจ๊ตุ้มนะฮะ
เข้าเหมือนเราเรียนเรื่องศาสตร์ นี่ลูกของลูกสาว นี่ก็เป็น family
ประสบการณ์ในการทำงานหลายสิบปีแว่นสายตาคัดกรองพร้อมเลนส์เพียง
นี่ตำด๊องแด๊งใช่ไหมครับ
ค่ะ มันมีตำด๊องแด๊ง กับ ซัวด๊องแด๊งอะไรแบบนี้ ตำขนมจีน
อันนี้ตำอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือซัวด๊องแด๊ง
อ๋อซัวดองแดง
ถ้าตำด๊องแด๊งก็คือมีแต่ผักแต่ กับเส้นด๊องแด๊งก็ได้
ครับ
เหมือนตำซัวซัวก็จะมีเส้นมะละกอด้วยแต่ถ้าตำขนมจีนก็จะมีแต่เส้นขนมจีน
ครับ
แต่คือถ้าใครมาที่นี่ก็คือต้องมากินนี่ไงคะเพราะว่าขายมานานแล้วขายแบบวิถี30แล้วค่ะ ขาย คิดดูว่าเดี๋ยวแม่ดาราน่ะณเดชน์น่ะแกเคยเรียนอยู่เป็นบคเลยเนาะแกเกิด04 04แกอายุเท่าไหร่แล้วแกก็ยังได้กินร้านพี่อยู่แล้วทีนี้เวลาแกมาเที่ยวเมืองเลยก็มาแวะทาน
ครับ
แกเกิด04แกเรียนอยู่วคสมัยนั้นวคเลยเนาะแกก็มีเพื่อนเวลามาเมืองเลยแกก็จะมาแวะกิน แกเกิด04น่ะแกเรียนอยู่วคเลยแกก็มาทานนี่แต่แกเป็นคนขอนแก่น เวลามาเมืองเลยไปกินข้าวปุ้นฮอนบ้านอ๋อเธอไปทีนะไปสั่งไว้
โอ้ยตามตั้งแต่สมัยสาวๆเลย
ก็คือยายขายหนูก็ช่วยขายเราก็ต่อจากยายช่วยแต่ก็ช่วยกันอยู่ในครอบครัวนี่แหละ วิถีชีวิตคือสบายสบายใครมาก็ได้ทาน
แล้วเดี๋ยวใส่เส้นเลยใช่ไหม
ค่ะเนี่ยใส่เส้นดองแดง ก็จะใส่ดองแดงเพราะมีใส่เส้นมะละกอ
แล้วผักอะไรครับ
เพราะว่าผักสารพัดผักเลยที่เรากินได้มันกินได้หมด
เดี๋ยวลากันตรงนี้เลยเดี๋ยวเดินกลับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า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 โชคดีเดินทางโชคดี
ครับก็วิธีการตำเส้นด๊องแด๊งนะครับสูตรเมืองเลยครับผม พบกันใหม่ครับ